องค์นี้สร้างมากี่ปีแล้วครับท่าน
สร้างที่จริงเนี่ยพระอาจารย์ ฝันเมื่อประมาณเดือนกันยาปีที่แล้ว <laughs> วางฤกษ์ในการก่อฤกษ์สร้างพญานาคเนี่ย15 ค่ำเดือน 11 วันออกพรรษา
ออกพรรษาพอดี
ซึ่งถือว่าเป็นวันพญานาคพอดี
ครับ
ก็เลยวางฤกษ์นั้นในการก่อสร้าง แล้วก็จากนั้นจนถึง ปัจจุบันก็ประมาณ 6 เดือนเนาะแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาประมาณ 7 เดือนถึงปัจจุบัน
นี่มีเกล็ดนี่มีลักษณะ คล้าย ปลาเหรอครับ
ปลา ก็ตอนที่ช่างได้ออกแบบเกล็ดเนี่ยก็ถือว่าอันนี้เป็นความพิเศษอย่างหนึ่งที่ช่างได้ทำแล้วก็เป็นรูปปลา
ครับ
ปลานี่เป็นการว่ายทวนน้ำว่ายทวนน้ำก็
ว่ายย้อนไป
ถ้าเห็นนะจะ
ทางหาง นะฮะ
ย้อนขึ้นหัวครับ
ย้อนเหรอฮะ
ขึ้นหัว นี่หัวไปงี้ครับ
อันนี้ขึ้นอ๋อนี่เสียนอยู่นี่
เสียนทางเหนือครับ ครับ
อ๋อย้อนขึ้นไปข้างบน
ครับ
นะฮะ
เจอพี่ทางนี้เลยได้เลย ลำตัวท่านก็โอบถ้ามองมุมสูงมันจะเป็นลูกอุณาโลม เป็นเลข9อุณาโลม
โอ้โหต้องใช้โดรนบินนะฮะ
ใช่ ใช้โดรนบินจะเห็นว่าท่านเป็นลูกอุณาโลม
เห็นเป็นเลข 9 ที่เขาเอาผ้ามา
ผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้าเป็นการบูชาหรือว่า
ใช่ก็ เป็นการเหมือนกับได้ถวายผ้าท่านผ้านุ่งท่านอะไรเงี้ยครับคนมอญที่ได้นุ่งผ้าสโลงผ้าอะไรเงี้ยก็เลยเอาผ้าขาวม้าได้ถวายท่าน
ครับ อันนี้เชื่อมโยงกับ
กับความเชื่อของชาวมอญ
ความเชื่อของชาวมอญ